มณีและสินสมุทรเมื่อรู้ความจริงแล้วนั้น ว่านางผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์จึงหาทางหลบหนีออกจากถ้ำนี้ไป
สินสมุทรลูกแม่ของเจ้าเป็นนางยักษีพ่อคงอยู่กับแม่ของเจ้าไม่ได้อีกต่อไป
ลูกก็อยู่กับท่านแม่ไม่ได้เหมือนกันขอรับ ท่านแม่น่ากลัวไม่ไหว
งั้นเราเผ่นกันเถอะลูก
ทันใดนั้นนางเงือกสาวเจ้าทะเลที่ได้นัดแนะกับพระอภัยมณีไว้แล้ว จึงพาทั้งสองหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร
มาเถิดท่านทั้งสอง เราจะพาท่านไปอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารเอง ทำไมต้องไปที่เกาะแก้วพิสดาร
ใช่ขอรับ ผมคืองงมากเวอร์
เพราะที่นั่นมีท่านตาฤาษีที่จะสามารถช่วยพวกท่านไว้ได้
งั้นเราก็ไปกันเถอะ
ตามข้ามาเลย พ่อแม่และลูกของข้ารออยู่
หลังจากนั้นนางเงือกก็พาพระอภัยมณีและสินสมุทรเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจนถึงเกาะเสม็ดเพื่อมาพักและเจอครอบครัวของนางก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเกาะแก้วพิสดาร
พ่อจ๋าแม่จ๋านี่พี่อภัยมณีสามีของลูกสาวและสินสมุทรค่ะ
นี่หรือพ่อและพี่ชายสุสาครหวานมาก
มาแล้วเหรอลูก มากินพิซซ่าและ KFC กันพ่อกับแม่เตรียมไว้ให้
พ่อหล่อเหมือนผมเลยครับ พี่สินสมุทรก็ด้วย
ทันใดนั้นนางผีเสื้อสมุทรได้กลับมาจากการจำศีลและได้พบกับความว่างเปล่าไม่เห็นทั้งลูกและผัวจึงเกิดความโมโหและออกตามหาจนรู้ว่าพระอภัยมณีและสินสมุทรได้หนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร
เบยเบยไอ้ลูกหัวตัวร้ายทำกันได้ลงคอเดี๋ยวเจอหน้านะแม่จะวีนเข้าให้ทำไมทำไมทำไมฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีจะมาหนีไปแบบนี้ไม่ได้ มั่นหน้ามั่นใจมากอีนางเงือกน้อยลอยไปลอยมามันเป็นคนมันใช่เหรอ
เฮ้ย
มันเป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
มันเป็นเงือกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ถูกแล้วได้เดี๋ยวเจอกัน
รุ่งเช้าฝั่งพระอภัยมณีและครอบครัวของนางเงือกได้ออกเดินทางต่อไปยังเกาะแก้วพิสดาร
ไปกันเถอะพวกเรารีบออกเดินทางจะได้ถึงที่หมายก่อนฟ้างามยามแลงข้าวลูกหนองหัก
ออกเดินทางได้สักพักคลื่นทะเลเริ่มแรงแรงขึ้นแรง ขึ้นอีกและแรงไม่ไหวแรงแบบตะโกน สุดสาครมองไปด้านหลังเลยพูดขึ้นว่า
อย่าขับอย่าขับเจ็บนะครับท่านครูวันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่ละ นางยักษ์ท่านแม่ของพี่เองน้องชาย ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นยักษ์แต่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีหน้าตาและท่าทางโหดร้ายเกรี้ยวกราดขนาดนี้พี่อภัยเราไม่ไหวจริงๆ
ฝั่งทางนี้ก็รีบหนีสุดชีวิต ฝั่งนางยักษ์ก็ตามมาอย่างสุดขีด นางยักษ์ใช้กระบองตีลงที่ทะเลอย่างแรงทำให้คลื่นแรงยิ่งกว่าเดิม นางเงือกและพ่อแม่เร่งกายว่ายอย่างสุดชีวิต จนไปถึงเกาะแก้วพิสดาร
โอมันคือกีมันคือกีมันคือกีเพียงโอมันคือกีมันคือกีมันคือกีเพียงโอมันคือกีมันคือกีมันคือกีเพียงโอเพียง
ทำไมพี่อภัยทำกับน้องเยี่ยงนี้
ก็เจ้ามันไม่ใช่มนุษย์เจ้ามันเป็นยักษ์
นางเงือกก็ไม่ใช่คน
แต่ฉันไม่เคยโกหกพี่อภัยนะ
เจ้าจงไปตามทางของเจ้าซะ ปล่อยพระอภัยไปเถอะ
ไม่ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด มันโดนกรีดหัวใจเมื่อเธอแย่งไปครอง
โอ้ยพอเธอรำคาญจะกินข้าวเว้ย หยุดหยุดเถอะความรักหยุดยังไงพี่ก็รักนางเงือกคนเดียว
เคยเฮ็ดกับเจ้าเอาไว้ แต่ปางใดน้อพี่สะอื้นตายลงตรงนี้ ยังสิรู้ตนอยู่บ่กินข้าวกับไปน้ำตาใกล้เบิดคุณค่าแล้วสั่นบ่ใจดำผ้าปานก้นหมอกำยังกะดอนี่สร้างเป็น
ทุกคนต่างสงสารนางยักษ์ที่มีใจใฝ่ถวิลต่อพระอภัยมณี เลยทำสนธิสัญญาเมตตามหานิยมนิคมอุตสาหกรรม อมตะนครอมรรัตนโกสินทร์ให้นางยักษ์จำแลงร่างให้มีรูปโฉมงดงามตลอดไป และไม่กินคนอีกตลอดชีวิต
ทุกคนพูดตามฉันตายนะพวกเราจะกินสมตั้ม
ส้มตำ
สมตั้มปูปลา
ปลาล่า
สมตั้มไข่เค็ม
ไข่เค็ม
สมตั้มกรุบกรอบ
กรุบกรอบ
ไหลแรงออก
ไหลแรงออก
ลอยจังหู้
ลอยจังหู้
อยู่หน้าอบต
อยู่หน้ามาต้อ
เฮ้
มันใช่เหรอ โอ้ยวัดพระลงโทษอย่างหนักอย่างหนัก
ข้าขอสาบานว่าข้าจะไม่กินคนอีก และข้าจะรักพี่อภัยคนเดียว โอเคนะบวันจ้า คนเมืองยักษ์เขาเป๊ะอยู่แล้ว
สุดท้ายทุกคนก็ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบของตนเองอย่างมีความ พวกเราอยากนำเสนอในส่วนของนางยักษ์ที่มีความรักอย่างจริงใจถึงแม้จะเริ่มต้นด้วยการโกหกแต่ก็ทำไปเพราะความรัก และสุดท้ายก็คิดได้และปรับปรุงตัวเพื่อให้ตนเองเป็นยักษ์ที่ดีขึ้น คนเราเช่นกันเมื่อรู้ว่าผิดย่อมแก้ไขไม่ใช่แก้ตัว ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยนะครับสำหรับชุดการแสดง